ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องครูต่างพาเพลิน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูพัชรพันธ์กับกิจกรรมวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องสระเอเป็นครั้งที่สามกันแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
ฝึกอ่านบทกลอนสระเอ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำร้องลิเก ตาขำชอบร้องเห่ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ เรามาฝึกอ่านคำประสมสระเอที่เป็นรูปประโยคกันนะคะ กอเอเก ขาเก ลาขาเกมาทะเล รอเอเร เกเร ชาลีเกเร ฮอเอเฮ เฮฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี ซอเอเซ เซมา ลาเซมาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล ทอเอเท เทยา ชาลีเทยาทาขา มาฝึกผสมคำสระเอกันค่ะ กอเอเก ขอเอเข จอเอเจ มอเอเม วอเอเว ซอเอเซ ทอเอเท พอเอเพ ชอเอเช ยอเอเย รอเอเร ฮอเอเฮ ต่อไปเรามาฝึกผสมคำสระเอที่เป็นคำสองพยางค์กันค่ะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทอเอเท ยออายา เทยา กอเอเก รอเอเร เกเร วอเอเว ทออีที เวที วอเอเว ลออาลา เวลา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ลอโอโล ลอเอเล โลเล กิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนเขียนคำประสมสระเอ ในหนังสือเรียนอ่านออกเขียนได้หน้าที่ สี่สิบสอง ค่ะ โดยตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดมาให้นำมาเขียนใหม่ลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ตอนที่สอง มีรูปประโยคมาให้ ให้นักเรียนนำประโยคในแต่ละข้อมาเขียนเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้เรื่องคำประสมสระเอ แล้วอย่าลืมไปฝึกเขียนฝึกอ่านกันให้เยอะๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ